สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับกับรายการที่จะนำสาระมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ผ่านทางช่อง YouTube รับทำทีมบิลดิ้ง และผ่านทางช่อง YouTube น้อง คิว พี เด็กชายสายบุญ เมื่อพูดถึงนะครับเงินประกันสังคม ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของผู้ประกันตนทุกๆมาตราไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะต้องทำความเข้าใจกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งประเด็นเรื่องของเงินประกันสังคม ยกให้คนอื่นได้ด้วย ใช่หรือไม่ แน่นอนครับเงินประกันสังคมที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ทุกๆเดือน จะเป็นเงินเก็บออมกรณีชราภาพ เริ่มเก็บออมตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา เริ่มเก็บออมทุกๆเดือน เป็นเงินเก็บออมสำหรับผู้ประกันตน สามเปอร์เซ็นต์ นายจ้างสมทบอีก สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สรุปแบบง่ายๆ ผู้ประกันตนมีเงินเก็บออม หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยเอาเงินเดือนที่ได้ทุกๆเดือน มาคูณกับ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สูงสุด เก้าร้อย บาทต่อเดือน ปีละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทต่อปี แล้วที่มีคนสงสัย มีคนถามเข้ามาเยอะ เงินประกันสังคมประเภทไหนบ้าง ที่สามารถยกให้คนอื่นได้ มีอยู่สองประเภท ขอทำความเข้าใจเงินประเภทที่สามารถยกให้คนอื่นได้ ในกรณีผู้ประกันตนเสียชีวิต ในขณะที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบอยู่ ในขณะที่ผู้ประกันตนพ้นสภาพลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนไม่เกิน หก เดือน ในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตลงนั้น เงินที่สามารถยกให้เป็นของคนอื่นได้ ได้แก่เงินนะครับเหมาจ่ายค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท ซึ่งสามารถยกให้คนอื่นได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ให้ใครก็ได้ ที่เป็นผู้จัดการศพของผู้ประกันตนที่เสียชีวิต โดยจะได้รับเงินเหมาจ่าย ห้าหมื่น บาท อันนี้เงินประเภทที่หนึ่งที่สามารถยกให้คนอื่นได้ เงินประเภทที่สองที่สามารถยกให้คนอื่นได้เป็นเงินกรณีสงเคราะห์การตาย เงินสงเคราะห์การตายที่สามารถยกให้คนอื่นได้ โดยผู้ประกันตน จะเขียนเอกสารล่วงหน้าก่อนก็ได้ นะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนเขียนเอกสารล่วงหน้าก่อนว่าเงินสงเคราะห์การตาย เฉลี่ยสองเดือนหรือเฉลี่ยหกเดือนสูงสุดไม่เกิน เก้าหมื่น บาท ยกให้ใครก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่ ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เงินประเภทนี้หากเขียนระบุว่ายกให้ใคร เงินประเภทนี้ หากผู้ประกันตนเสียชีวิตลงพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่ได้รับเงินตรงนี้ ซึ่งเงินตรงนี้จะให้คนที่ ผู้ประกันตนเขียนระบุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการแบ่งให้กับพ่อแม่ ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเงินอีกหนึ่งประเภทที่สามารถยกให้คนอื่นได้ได้แก่เงิน บำเหน็จชราภาพ ซึ่ง แม้ว่าผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดก็ตาม ตามกฎหมายปัจจุบันจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต แต่หากผู้ประกันตนเสียชีวิตลงก่อนอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หากไม่ได้เขียนระบุให้คนอื่น เงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพตรงนี้จะยกให้ จะแบ่งสัดส่วนให้เท่าๆกัน ให้กับพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่หากเงิน บำเหน็จชราภาพตรงนี้ หากมีการเขียนระบุให้ เป็นของคนอื่น เงินตรงนี้ จะเป็นส่วนแบ่งเพิ่มให้กับพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เหมือนกับเงินกรณีสงเคราะห์การตาย หากเงินสงเคราะห์การตายหากเขียนให้ใครคนใดคนหนึ่ง พ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้หรือจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินส่วนแบ่งตรงนี้เป็นต้น โดยสรุปแล้ว เงินประกันสังคมสามารถยกให้คนอื่นได้ด้วย มีสามประเภทได้แก่เงินเหมาจ่ายค่าทำศพ ให้ใครก็ได้ที่เป็นผู้จัดการศพ เงินกรณีสงเคราะห์การตาย ให้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อแม่ลูกสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย นะครับและเงินกรณีบำเหน็จชราภาพ ก็สามารถยกให้ใครก็ได้เช่นกัน หวังว่าคลิปนี้น่าจะหายสงสัยกับคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยขอบพระคุณมากสวัสดีครับ